ผมคือโคนูนหนูน้อยยอดนักสืบ
ฉันคือสาวน้อยผู้รักความยุติธรรม
เฮ้ยผิดเรื่องแล้วความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
เอิงเอิงเอิงเอยโคนูนการันมาทางนี้ด้วยมีเรื่องให้ช่วยคงไม่ว่ากัน
ในของสำคัญของฉันที่มีไม่รู้ว่าใครมือดีขโมยเอาไปนั่น
นี่ฉันหาจนทั่วไม่ทันสังเกต
มี Dying message ตกอยู่ตรงนั้น
ให้เขาว่ายังไงบอกก็มาที
เขาเขียนว่า974มีอยู่แค่นั้น
ที่ซ่อนของหายหรือก็ไม่ใช่
หรือหมายถึงไฟฟ้ากับการใช้พลังงาน
อันนั้นฉันก็รู้
อันนั้นฉันก็รู้
แต่ฉันไม่รู้คืออะไรกัน
เราต้องไปรู้ความหมายของ 974 ก่อน
หนึ่งคือสนับสนุนงานวิจัยศึกษาเทคโนโลยีและปรับใช้พลังงานพัฒนาเทคโนโลยีและพลังงานหมุนเวียนปรับปรุงปรับเปลี่ยนทั้งผลิตการใช้งาน
พลังงานลมพลังงานน้ำพลังงานแสงแดดนั่นเป็นพลังงานสะอาด
ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนมหาศาล
สองคือส่งเสริมเพิ่มสัดส่วนพลังงานหมุนเวียนให้ทั่วถึงพ่อเพียงและก็ครบครัน
อย่างไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ที่เป็นพลังงานหมุนเวียนสนับสนุนติดตั้งที่โรงเรียนและโรงพยาบาล
แล้วมันเกี่ยวอะไร97วงเล็บ4
ถามมาได้ดีตอบหน่อยสิรัน
คือภารกิจกองทุนพัฒนาไฟฟ้า
ส่วน97วงเล็บ4คือมาตราว่าไว้อย่างนั้น
พอได้ฟังเข้าใจเกือบหมดแต่มันได้ประโยชน์อะไรบ้างรัน
เรามีไฟฟ้าใช้ทุกบ้านและทุกที่เกิดโดยเทคโนโลยีที่พัฒนารอบด้าน
เพิ่มสัดส่วนด้านพลังงานสะอาดเป็นมิตรมีความมั่นคงในชีวิตด้านพลังงาน
นผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมย่อมมีน้อยนิด
มีเพียงพอต่อติดส่งถึงลูกหลาน
เราได้อากาศสดใสหายใจเต็มที่
มันยังไม่หมดแค่นี้ว่าไปเลยลัน
เมื่อไฟฟ้ามีชีวิตก็ดีทั่ว
ว่าเศรษฐกิจฟื้นตัวก็สุขทั่วทั่วกัน
ไอ้ฉันก็ดี
ไอ้ฉันก็เด่น
ไอ้ฉันก็เห็นด้วยไอ้ฉันก็คนมี สุขในทุกๆวันแม้ดีจริงดีจังที่ได้ฟังบอกเล่าผลประโยชน์พวกเราทุกๆด้าน
ขอบคุณกกพ.เป็นอย่างยิ่งขอบคุณจริงๆที่ช่วยผลักดัน
อย่างชุมชนของเราจะเจริญรุ่งเศรษฐกิจคงกระเตื้องให้ชื่นบานเอชาเอชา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 น้อย
เอาชุมชนของเราจะเจริญรุ่งเรือง น้อยแม่
แล้วอะไรหายล่ะ
สรุปอะไรเธอหายอ่ะ
ใจหาย
อยู่ที่ฉัน